แน่นอนเลยนะฮะเอาต่อไปไปดูนี่ครับ รัฐบาลญี่ปุ่นเป็นข่าวอีกแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวที่ว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกลัวผีไม่ยอมไปนอนในบ้าน
อืม ค่ะ
ประจำตำแหน่งเนี่ยนะฮะปรากฏล่าสุดนี้ครม.ญี่ปุ่นคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งนำโดยนายกอันนี้เอานี้ก่อนแล้วกันนะนะเอานี่ก่อนเลยนะฮะที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่านนายกชินโซอาเบะกำลังใส่เสื้อ เข้าประชุมครม.ซึ่งเป็นเสื้อแบบลำลองนะสีชมพูนะครับตามโครงการรณรงค์ถอดสูทไปทำงานกับหน้าร้อน
อ๋อประหยัดพลังงานเงี้ยเหรอ
น่านะฮะก็มีหลายคนนี่แต่งเหมือนกับจะไปร้องคาราโอเกะ
โอเคคล้ายก็ของคณะรัฐมนตรีหน้าร้อนก่อนหน้านี้บ้านเราเนี่ย
นะฮะ
บ้านเราก็รณรงค์ใส่ไม่ใส่สูท
ใช่ใช่ใช่ อ่าถูกต้องถูกต้องนะฮะซึ่งนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีชมพูอ่อนๆไปประชุมครม.นะฮะ
ค่ะ
ส่วนรัฐมนตรีคนอื่นๆซึ่งก็มีผู้หญิงด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยจะเห็นนะฮะไม่ใส่สูทนะครับแล้วก็หันมาใส่เสื้อเชิ้ตสีสันสดใสกันทั่วหน้าแต่ก็มีรัฐมนตรีบางคนซึ่งเขา
อืม โอ้โห
เขาก็ใส่อย่างเงี้ยนะเออนะฮะแต่เขารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจไม่ไม่
ฮาวายเนาะ
confident นะฮะอย่างเช่นมิสเตอร์อิตซุโนริโอโนเดระนะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเขาบอกขณะที่เดินเข้ามาประชุมครม.เนี่ยเดินไปก็จะถามนักข่าวที่เดินตามมาด้วยว่าเออขอโทษนะน้องพี่เหมาะกับเสื้อแบบนี้ไหมจ๊ะ
ค่ะ
<laughs> อ่าจริงๆอันนี้ผมแปลจากญี่ปุ่นมาเป็นไทยนะฮะ
ค่ะไม่แต่หนูรู้สึกว่ามันทำให้บรรยากาศดูสบายๆขึ้นนะ
เออนะ
ไม่เราประชุมครม.เขาโต๊ะดูเหมือนแบบ นั่งห้องนั่งเล่นเลยเนาะดูสิเป็นโต๊ะ
ไม่เหลือนี้ให้ถ่ายรูปก่อนหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวสักพักจะมีบอยถามเออรับผลไม้รวมไหมครับท่าน
เออ ไม่ได้นั่งกันเต็มคณะเลยนะ
เออ
เออนี่
เออเออเออ
นั่งดูโต๊ะสบายมากเลยอ่ะ
การประชุมครม. ญี่ปุ่นนี่แบบแม่มันสบายคอมเคิมก็ไม่มีนะ
อ่า ค่ะ
เออ
คุยกันแล้วมีใครจดบันทึกไหมเนี่ย
เหมือนนั่งคุยนอกรอบอะไรทำนองนี้เนอะ
อ่า
เออว่าเราจะไปออกรอบตีกอล์ฟที่ไหนกันดีรู้สึกอาจจะเป็นเนี่ยผมเดินไปไหนเนี่ยอ่านะฮะ
อ่าเสร็จแล้วอันนี้ประชุมเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จนะฮะโอเคนะฮะโอ้ประชุมแป๊บเดียวเองนะ
เอ๊ะหรือเข้ามาใหม่ หรือว่าเข้ามาใหม่
ไม่ตัดต่อ
นะฮะเขาบอกรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีโครงการรณรงค์ถอดสูทและใส่เสื้อผ้าแบบลำลองไปทำงานเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงหน้าร้อน
ค่ะ
ชื่อโครงการว่า Super Cool Biz Biz ที่ย่อมาจากคำว่า Business เนี่ยนะฮะ Super Cool Biz โดยปีนี้เริ่มอย่างเป็นทางการเมื่อ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมาแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนในหน้าร้อนตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนาจนถึง สามสิบ กันยานะฮะโดยทางกระทรวงสิ่งแวดล้อมของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่เริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่เมื่อปี สองห้าห้าสี่ เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าในหน้าร้อนเพราะว่าญี่ปุ่นตอนนี้ตั้งแต่ มี ไอ้คลื่นไอ้สึนามิเนี่ยนะฮะที่ถล่มโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเขาบอกทำให้ทั้งประเทศเลยเนี่ยไอ้การใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันขาดแคลน
ค่ะพี่
เนื่องจากมีปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะฮะ
ค่ะ
ที่เกิดมาจากสึนามิเมื่อที่ฟุกุชิมะนะฮะ
อืม
นี่แหละครับเขาก็เลยต้องใช้มาตรการประหยัดไฟ ก็ดีครับ เออแต่
โอเคแต่หนูว่ามันดูสบายๆดีนะจริง
เออการประชุมเขานะ นะนั่งให้ให้ช่างภาพถ่ายรูป
ๆค่ะ
นะฮะ
อืม
สีเสื้อก็สวยชินโซอาเบะ
ครม.บ้านเราประชุมถึงเราใส่เสื้อพระราชทานยังไงก็ยังดูร้อนนะใช่ไหมนี่นี่ขอ
ค่ะ
เสื้อผ้าไทย
วิจารณ์นะเออเสื้อบางทีไหมไทยเนี่ยใส่แล้วไม่เย็นนะน้องร้อน <laughs> นะฮะต้องเนี่ยต้องเสื้ออย่างเงี้ยเสื้อแบบออกแนว
เบาๆสบายๆอืม
อินโดนีเซียบาติกอะไรเนี่ยบาหลีบาติกเนี่ยเออ
อืม
ลักษณะคล้ายๆผ้าฝ้าย
แต่ของของของ
แล้วฝ้ายลินินอะไร
นะของนายก
อ่าของนายกนี่แขนยาวนะแขนยาวใส่ถ้าไม่
อย่างเงี้ย ค่ะ
อืม
ถ้าอากาศร้อนก็ร้อนนะโอเค
อืม